นี่แหละครับโอ้โห อ้าวขอเสียงตบมือให้กลุ่มแม่บ้านด้วยนี่ครับต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับท่าน วิทยานะครับแล้วก็ท่าน นายกเวทด้วยนะครับ เอ้าที่ไหนน้องมาเนี่ย ยังบัตรเหมายังนะครับอย่าบัตรเหมายังนะครับ อีกฮะ ปลาคอใหญ่มา จัดไปเอาปลาคอใหญ่มา นี่นายอำเภอเหมาครับ สี่พัน บาทครับปลาคอใหญ่เหมา นายอำเภอเหมาเลย สี่พัน บาท เอ้าขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนายอำเภอด้วยโอ้โหชาวบ้านผู้โอ้โหขอกราบขอบคุณท่านอย่างสูงครับท่านเหมามาสี่ สี่พันเลย เอ้าปลาคอใหญ่ จัดไป นี่นะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงทุกท่าน เอ้าเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเป็นวงอ้อมจบเจือได้บาทเนี่ย ตอนนี้เฉพาะแม่บ้านนะครับเฉพาะแม่บ้านต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ต้อนรับท่านวิทยาด้วยนะครับ
เดือนสามออกไม่เก้า คำ ได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย มาคำคุณขวัญเขาตามที่ของเก่าละของเผ่าผู้
แล้วก็ท่านเวชศรีสุภาด้วยนะครับ
ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่ ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงามสาวเอ้ยมีครูแล้วบอกได้บ่นอถ้าอายขอมา อยู่นำมาปลูกพริกนาแลงช่วยแก้มแดงสารแฟงทุกอย่างโปรดสงสารไอ้ในคนงามอยากมาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อตา โอ
เพลงนี้ครับต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับเพลงนี้
เด โอเด โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทย
เดี๋ยวผมจะแนะนำแม่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ
เอ้ ย
จะแนะนำแม่บ้านไปเรื่อยๆเอาคนที่นั่งคนที่มายืนต่อหน้าผมนะครับโสดนะครับโสดโสดโสด
แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนางเอ้ยน้องให้น้องออกดอกสาจำเอ้ยเจ้าเขือตัง
โสด อันนี้มีผัวมีผัวแล้ว
ไก่ผู้แพ้เอ้ย
แต่มีผัวก็ยังงามอยู่อันนี้ก็มีผัวแล้ว
น้องเอ้ยปากคอใหญ่มาหอดแล้วปากคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางพินน้องเขืออย่าวางพินดอกเขือ
อันนี้ก็มีผัวแล้ว อันนี้ก็มีผัวแล้วท่านท่านผู้ใหญ่ อ่ะ ก็แนะนำไปเรื่อยๆแนะนำ
โอ้
อันนี้ก็มีผัวแล้ว
นี่ละนา
จ้า อันนี้ยังไม่มีผัวเนาะ
หอย
อันนี้
ในเต่าอัน
สองคนนี้ยังไม่มีผัว
คำนั่งกินข้าวน้ำจะเริ่มจำเจ้าตา ยามตำหูแก่นฝ่าย
คนคนคนมีผัวแล้วไม่แต่งามๆเนาะ
มางามหลายสาวผู้ไทยคน สาเริ่มสิ้นนิ่งเสือย้อนข้าง
อันนี้มีผัวแล้ว